ถ้าคนเข้าใจเรื่องบุญเนี่ยธุรกิจบุญเนี่ย
ครับ
เขาจะบันทึกบุญ พวกนักบวชพวกแม่ชีพวกพระเนี่ยอย่าไปยุ่งอะไร
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องบุญก็อย่าไป คนทั่วไปเนี่ยหลวงตาฟันธงไม่รู้จักบุญ
ครับ
เพราะยังเถียงกันยังว่ากันเนิ่นไม่รู้จักบุญ
อ๋อ
คือถ้าว่าเขาเนี่ยไม่ใช่บุญแล้ว
ครับ
ใช่ไหม มันเป็น ฝากคลื่นของความไม่ดีต่อกัน ในอนาคตเลย
อืม
หลวงพ่อถ้าไม่ให้ว่าใคร
ครับ
ถ้าเราเองว่าเขาเนี่ยเองยังลืมว่าเองต้องเวียนว่ายไปเจอกับมันอีกนะ มันจะไปไหนอ่ะ มนุษย์ข้างบนข้างล่างมันไม่เจอกันได้ยังไงท่านบอก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปว่าใคร เขาจะดีหรือไม่ดีเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา คือเราทำใจให้เป็นบุญก็จบแล้วไง
อ๋อ
บุญไม่พอก็อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหารวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ย
ครับ
มันจะชินไหมเอาถือว่า โอกาสดีมากเลยไม่ทำอะไร ให้กินนอนสวดมนต์แล้วก็มาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ไง ขี้เกียจก็นอน นอนแผ่ก็ได้นอนสวดก็ได้
ครับ
นอนพิจารณาก็ได้ ขี้เกียจก็ลุกขึ้นเดินก็ได้ คุยกับใครน้อยๆหน่อยยิ้มๆพอแล้วถึงเวลาก็ลงไปกิน
อืม ครับ
ถ้ากินเกินเวลาก็ไม่ได้กินแล้วแหละ เพราะมันหมดนะ ใช่ไหมตุที่นี่ เขากินกี่โมงเขากินกี่โมงที่นี่
กิน
ไม่รู้เจ้าวาดไปไหนไม่รู้นะ
8 โมง กินกี่มื้อ
8 โมงมื้อเดียวใช่ไหม โหมื้อเดียวก็พอแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยกินนอนสวดมนต์มื้อเดียวก็จบแล้วล่ะ ฮะ โอ้ที่เหลือห่อไว้อีกโอ
อ๋อ้
สุดยอดเลย หลวงตาไปทำเมืองนาครั้งแรกนะ ไปทำฮกเลย มันมีหมาดำอยู่ตัวหนึ่งลิ้นดำตัวดำลิ้นดำด้วย โอ้โหหมาโคตรฉลาดเลย มันจะไปตามหลวงตาตลอดเลย บิณฑบาตมาข้าวมันเยอะรู้ป่ะ มันกินเสร็จแล้วนะมันก็คาบไปค่อยๆค่อยๆแล้วก็ วางไว้ก็ถมไว้ เย็นๆมันมา เอามากินใหม่โคตรสุดยอดเลย นี่หลวงตา ย้ายจากถ้ำมกไปอยู่ถ้ำทุกวันนี้นะ สุดยอดนะตอนตายไม่รู้มันไปตายที่ไหนจำ
หมาตัวนั้นไม่รู้ไปไหนนะครับ
เวลาวิญญาณมาเนี่ยมันเห่า เวลาสัตว์หรือคนมามันจะไม่เห่า
อืม
เพราะหลวงตาสังเกตอยู่วันหนึ่งนะ ไอ้มันเห่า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 กระโชกอะแล้วก็ถอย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 หลวงตาก็ออกมาดู มันมีใครนี่วะเฮ้มันเห่าอะไร มันเห่าผีอะสุ <laughs> มึงอย่ามารบกวนลูกพี่กูนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยมันคงว่างั้นนะ <laughs> งูผ่านมานะเลื้อยผ่านมาเนี่ยมันนอนเฉยเลย สุดยอด ต้องแผ่มันหน่อย
ครับ เพิ่งจะเคยมาฝึกหรือมาสวดมนต์ที่สถานธรรมของหลวงตานะครับเพราะว่าอยู่บ้านไม่เคยได้มีโอกาสสวดแบบ เป็นจริงเป็นจังต่อเนื่องหลายรอบติดต่อกันนะครับ พอมาอยู่มาสวดนะครับรู้สึกว่ามันสบายมันเบามันมีความสุขและเหมือนใจมันมีพละกำลังเนี่ย
เมถ้าทำอะ
ครับ
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีหรอก
อืม
ทำทำไมรู้สวดทำไมรู้ป่ะ
ครับ
สวดไปหลายๆปีเนี่ยผัวด่านี่เฉยๆเลย จริงๆผัวด่านี่เฉยๆเลย <laughs> เมียบ่นก็เฉยๆเพราะจิตมันขึ้นอยู่กับจักรพรรดิขึ้นอยู่กับพระ สะสมทุกวันไงสะสมทุกครั้งที่สวดไง มันก็ชินไงโต
ครับ
มันจะฟังไหมคลื่นไม่ดีมันไม่ฟัง เนี่ยจุดเนี้ยสำคัญนะ ถ้าเราสวดถึงคลื่นแล้วเนี่ย คลื่นที่ไม่ดีมันจะไม่รับ มันรู้แต่มันไม่รับไม่มีอาการ มันจะเข้าไปอยู่ในพุทธคุณ เข้าไปอยู่ในจักรพรรดิเข้าไปอยู่กับหลวงปู่
อืม
ไม่มีอาการ
ครับ
ห่างพวกนี้แล้ว
แต่เขาบอก
จบ เขาก็มีความสุข
อ๋อ
เขาก็พยายามแล้วตอนนี้
ครับ
พยายามเที่ยวมาบ่อยๆเที่ยวเข้าเที่ยวเข้าหลายเดือนหลายปีเข้าเนี้ย
อ๋อใช่ครับ
ถึงอีกขั้นหนึ่งนะทิ้งผัว
อ๋อ
ขั้นสุดท้ายเนี่ย
ขั้นสุดท้ายนะครับ
ทิ้งผัวทิ้งลูกทิ้งหมดแหละ
อืม
เพราะไม่มีความสุข
ครับ
มันไม่ทิ้งไม่ได้
อืม
ความสุขเกิดจาก สวดมนต์ภาวนามันไม่เหมือนความสุขกับ
ครับ
รูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ไม่เหมือน
โอ้
มันสุขคนละอย่าง มันสุขแบบ <laughs> บอกไม่ถูกอะ
ต้องมาลองเอง
อธิบายไม่ได้ว่าเถอะ
ครับ
ต้อง ศึกษาเองอะ ต้องสวดเองอะ
เขาก็บอกมีเวลาน้อยเต็มที่ก็2-3 วันแต่พอว่างปุ๊บมันก็จะคิดถึงตลอดต้องมาตลอด
ถูก
ครับ
นี่แหละคือฝากความคิดถึงไว้
อ่า
<laughs> คือไม่มีภาระอะไรเข้าใจไหม
<laughs> ครับ
คือมา ตามสถานเนี่ยคือไม่ยุ่งกับใครถึงเวลาก็ออกมากินฟรีอยู่แล้วไง
อืม
ถ้วยยังไม่ต้องล้างก็ได้
อ๋อ
บริการดีไหมล่ะ
<laughs> ครับ
โหโคตรโคตรเลยอะ แต่ป่านนั้นนะ ก็ยังทะลุทะลวงไป ไม่ได้แต่ก็มีนะ มีในอนาคตมีผู้ที่จะเป็นพระเจ้าเป็นพระปัจเจกและคุณที่ไม่เกิดเพิ่มขึ้น จากฐานที่เขามาฝึกเนี่ย พอเขามีฐานแล้วเขาก็ไปฝึกเองแล้ว เขาไม่สนใจแล้ว
ครับ
เขารู้แล้วนี่ ตอนนี้ยังไม่รู้ มารู้ก็มาฝึกให้รู้ <laughs> พอรู้มั่งแล้วก็กูก็ไปแล้ว
สวดมนต์กับหลวงตามาประมาณ3 ปีเนี่ยเขาบอกว่าก็เพลินดีนะครับทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งคือศิลปินที่ชอบมาจัดคอนเสิร์ตก็เลยไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อ
ปรากฏว่าพอไปดูปุ๊บกลับมาโอ้โหเป็น10 วันเลยหลวงตาหายไปเลยครับมีแต่ความปลื้มปิติกับศิลปินคนนั้นโหกว่าจะกลับมาได้เนี่ย
อก ถูก โอ้ยากนะฮะ คลื่นมันไปแล้วฮะ
โอ้เป็น10 วันครับกว่าจะ
คลื่นทางโลกไปแล้วไง คลื่นธรรมก็หายไปเป็นระยะ ถ้าไปบ่อยๆไง
ครับ
มันไม่เข้าวัดแล้ว
อืม
ไม่มาแล้ว ยกเว้นป่วย
ป่วย
หรือไม่แก่ป่วยมาแน่นอนฮะ เพราะเคยมาป่วยเนี่ย อยากให้มีชีวิตอยู่
ก็เลยถามว่าตอนที่เรามีความสุขทางโลกหรือความเพลิดเพลินทางโลกเนี่ย บุญมันยังเข้าหนูอยู่ไหม
มีอยู่ฮะเพราะมันเป็นคลื่นของความสุขแต่มันเป็นทางโลก
ครับ ครับ
แต่คลื่นของความทุกข์เนี่ย บุญไม่เข้านะ มันเป็นคลื่นเดียวกันแต่ไม่เพียงแต่คลื่นทางโลกแค่นี้
ครับ
มีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลกทุก
หนูไปนวดให้คนหนึ่งที่เขาป่วยเป็นมะเร็งทีนี้ว่าตอนนวดนะครับหนูก็สวดบทจักรพรรดิไป ทีนี้ปรากฏว่าพอเขากลับไปเขาบอกว่าปกติเขาจะมีอาการปวดเขาต้องกินยาปรากฏว่าอาการปวดเขาก็ไม่มีไม่ต้องกินยามา2 อาทิตย์แล้วนะครับ
ไม่ได้กินทำไมล่ะ
ครับ
คลื่นที่เราสวดเวลาสวดมาเนี่ย คลื่นตรงนั้นมันไป ที่เราทำงานไว้ที่เรานวดไว้
ครับ
นานๆเข้านะเราจะรู้เลยเขาเป็นอะไร
โอ้สแกนได้ด้วย
นวดทุกจุด
ครับ
จริงๆ ในคลื่นของพุทธมนต์คลื่นจักรพรรดิหรือคลื่นหลวงปู่นะไม่มีอะไรทุกไม่มี มีทุกอย่าง ยกเว้น เป็นพุทธะยังไม่ได้เป็นแค่นี้
ครับ
มีโลกมีธรรม
แสดงว่าบทสวดเอาไปใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกอย่างอยู่ที่ว่าเรานึกออกหรือเปล่า
บทสวดมนต์คือบทสวดมนต์ภาวนา
ครับ
คือบทเปลี่ยนแปลงชีวิต ธรรมะไม่ใช่อยู่ในหนังสือเนี่ย ใช่ไหม อยู่ที่ครูบาอาจารย์เขาบอกเองบริกรรมตรงนี้นะก็ไล่เข้าป่าไป พระพุทธเจ้าเหมือนกัน ไล่เขาไปฝึกคนเดียวนั่นนะ ฝึกจดจ่อจนนั้นจนจิตเข้าถึงพุทธมนต์ มันก็เข้าถึงธรรมะแล้ว เข้าถึงพุทโธธัมโมสังโฆก็มีธรรมะไปแล้วมันเป็นความรู้สึกที่รู้ไปเรื่อยๆนะ
คือยิ่งสวดมนต์เนี่ยหลวงตายิ่งฝึกไปเรื่อยๆมันมีความรู้สึกว่าคือรู้สึกดีกับตัวเองนะครับ
หน้าตาอ่อนนะ
ครับ
แก่ช้าโรคน้อย
อืม
แก่ช้ามากแล้ว จริงๆโรคน้อยอายุยืน
ครับ
คนมองดูดีนะ วิญญาณมองก็ดูดี มีความสุข
ครับ
ไปที่ไหนก็แจกความสุขให้คนมนุษย์สัตว์วิญญาณ
อ๋อ
เอาคลื่นบุญในโลกเนี่ยผ่านเราแค่นั้นเอง
ครับ
บุญเรานิดๆหน่อยๆ แต่เอาบุญหลวงพ่อเอาบุญจักรพรรดิเอาบุญโพธิสัตว์ทุกองค์ที่ท่าน อดีตปัจจุบันอนาคตท่านจริงในโลกนะ มาอยู่ที่เราคือบริกรรมนั่นแหละคือสวดนั่นแหละ
ครับ
มาอยู่กับเราจนชิน ไปไหนเราเท่ไหม วิญญาณมันก็จะ <laughs> ตามเรา อนาคตมนุษย์ก็จะตามเรา
ครับ
มนุษย์ที่มีความทุกข์นะพอเห็นเรามันก็เปลี่ยนขึ้นแล้ว
อืม
ง่ายๆไม่ใช่ยากแล้วหรอก
ครับ
เราไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปอะไรหรอก เนาะนั่งแล้วยิ้มยิ้มให้เขานะเขาก็มีความสุขแล้วล่ะ
ครับ
มันผ่านไปเขาเห็นรูป เขาเห็นรูปตาเห็นรูปจิตเขาสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกในรูป
โอ้
รู้สึกดีอ่ะ
ครับ
มันมากกว่านั้นนะโต๊ะ เรากำหนดไปไหนเขาจะฝันเห็นเรา
ฝันเห็นเราบ่อยขึ้น
ใช่ เผลอๆไปบอกหวยเขาด้วย
ครับ ถ้าเราอยากจะแจกความสุขแต่ตัวเราเองยังมีความทุกข์อยู่มันไม่ไปใช่ไหมครับ
มันแจกไม่ได้สู้ มันไม่มี
ไม่มีความสุขให้แจก
มีความทุกข์เลยไปแจกความสุขให้คนอื่นเขาได้ยังไงล่ะ
มีแต่จะแจกความทุกข์ให้คนอื่นเพิ่ม
มันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่เอา
เขาไม่เอาด้วยครับ
เขามีอยู่แล้วเขาไม่เอาเขาไม่เพิ่ม
อันนี้การที่เราไปเล่าความทุกข์ให้คนอื่นฟังนะฮะ
อ๋อระบาย
ระบายฮะ
เพียงแต่ระบาย อย่างตู้เนี่ยถ้าบวชไม่นานก็เพื่อนเพื่อน ในอดีตนะมันก็จะมาระบายความทุกข์ให้ตู้
ครับ
มันกลับไปมันก็เอาสตังค์ ถวายตู้
ครับ
มันระบายเสร็จมันก็ไปแล้วกลับแล้ว ตู้ก็เลยเป็นผู้ที่บรรเทาทุกข์ให้พรรคพวก
เป็นที่ระบาย
ใช่
เป็นส้วมนะ
เหมือนหลวงพ่อนั่นแหละหลวงตาอยู่กับหลวงพ่อมา10 กว่าปี ไม่รู้ว่าใครมีทุกข์ใครมีสุขมันก็มาระบายกับหลวงพ่อนั่นแหละ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยรู้หมดคนแถวนั้น
อืม
ท่านรู้ได้ไงก็ไม่มาหาท่านไง
ครับ โอ้ แค่นี้เราก็ได้บุญนะหลวงตา
อ้าวทำไมอ่ะ
แค่เรานั่งฟังความทุกข์คนอื่น
มีรูปมีนาม
ช่วยเหลือเขาได้
ทำให้คน
เปลี่ยนความทุกข์
มีความสุข
ครับ
คนที่มีความทุกข์หายจาก ทุกข์อ่ะ มีประโยชน์ไหมตัวว่า
ครับ
ไม่ใช่เขาเห็นหน้าแล้วก็โอ้ ไม่น่าไปหาเลยประมาณนี้
ครับ
ไม่น่าคุยเลยประมาณนี้
และแนวโน้มคนเราจะมีความทุกข์ความเครียดสะสมเพิ่มขึ้นเยอะนะ
ถ้าไม่มา
ครับ
เรียนพุทธศาสตร์จริงๆเลยนะ ยากนะทุก
อืม ครับ
<laughs> ยากนะ โดนหลอกนะ
อืม
เดี๋ยวนี้หลอกง่ายนะคนนะ ยิ่งพระยิ่งพวกนักปฏิบัติธรรมหลอกคนง่ายๆนะ ไม่เห็นเขาหลอกๆกันเหรอ จริงไหมตัวว่า หลวงพ่อท่านบอกฝึกไปเถอะ ในอนาคต จะได้ไม่มีใครมาหลอกเอง ยกเว้นเองอยากให้เขาหลอก
อ๋อ แต่เราหลอกให้เขาสวดมนต์ได้อยู่ใช่ไหม
โอ้สาธุเลย หลอกคนสวดมนต์เนี่ยทำยากนะ <laughs>
มีความรู้สึกว่า ตัวเองดวงตกไหมครับหลวงตา
ไม่ยากหรอกมาบวชดิ
ครับ
มาบวชเรื่องมาสวดมนต์ พยายามสวดมนต์พยายามให้จิตอยู่ขึ้นพระพุทธมนต์บ่อยๆเพราะเวลาคนโบราณสังเกตไหมคนโบราณตอนหลวงตายังเด็กๆอ่ะ เวลาญาติจะโกโหติกาเนี่ยกรรมไม่ดีเข้าเนี่ย เขาเอาไปไหนรู้ป่ะ เอาไปวัด เอาไปฝากหลวงพ่อตุ๊ลุงในวัดนะ ตุ๊ลุงก็จะให้ไหว้พระสวดมนต์ <laughs> เปลี่ยนคลื่นไง เปลี่ยนคลื่นที่ไม่ดีกำลังเนี่ยหรือไม่ให้ไปบวช
ครับ
หรือไม่ไปรดน้ำมนต์
รดน้ำมนต์
หรือไม่ไปอยู่วัด7 วันเดือนหนึ่งประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ
คือลางสังหรณ์คนโบราณน่ะ มันค่อนข้างจะ 100% ไง แต่ลางสังหรณ์คนยุคปัจจุบันเนี่ย มันไม่ 100% มันอยู่กับโทรศัพท์ไง <laughs> มันอยู่กับวัตถุ เวลาเขาชวนไปไหนมันก็ เห็นภาพมันก็ไปมันจะมีอุบัติเหตุหรือเป็นเขาจะไม่รู้ แต่ถ้าเองฝึกลักษณะนี้นะ เวลาคนคุยกันเองจะรู้แล้ว ว่าคุยถูกไม่ถูก มันเป็นความรู้สึกตัว
ครับ
เป็นความรู้สึกรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงจากรูปจากนามนั่นแหละ ฟังก็รู้แล้วว่าผีหลอกผีแน่นอนนะ
ครับ
นี่ไม่นานมันพังแน่นอนแล้วสองนี่พังแน่นอน
อ๋อ
มันไม่ใช่สภาพของความเป็นจริงอะ
ครับ
เพราะพุทธศาสตร์คือความจริงอะ ใช่ไหมล่ะ เวลาไปไหนมันจะปลอดภัยท่านบอก เวลาเองฟังเวลาเองจะกินเองมองเองแผ่เนี่ยเองจะมีความรู้สึกจะกินไม่กินจะไปไม่ไปไง มันเป็นความรู้สึกเพราะจิตเราเปิดไว้
ครับ
จิตเราเปิดอยู่กับพระไง เนี่ยห้อยพระเนี่ยอยู่กับพระอยู่กับการสวดมนต์อยู่กับแผ่เมตตา ถึงเองไม่สวดเองก็ร้องเพลงนั่นแหละท่านบอกไม่ร้องเพลงเองก็คิดนู่นคิดนี่นั่นแหละ เองก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนคลื่นซะ คลื่นจากทางโลกตอนที่เองขับรถไปไหนเดินทางไปไหนเองก็อยู่กับพระท่านบอกมันจะได้ปลอดภัย ถ้าเองสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ยจิตเองก็สว่างแล้วแหละท่านบอก ถ้าเองสว่างบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแต่ละวันเนี่ย ไม่กี่ปีมันก็ชินแล้วท่านบอก
ครับ
ในอนาคตเองคุยไปด้วยเนี่ยความสว่างก็ไปด้วยนั่นแหละ
อ๋อ
ชีวิตเองก็เป็นบวกแล้วท่านบอก
เป็นบวกเป็นบุญ
เมื่อก่อนนี่ลบมั่งบวกมั่ง <laughs> นานๆเข้าอายุมากเนี่ยบวก ไม่บวกกับกลางๆ
เวลานั่งเครื่องบินเนี่ยเราสวดเราแผ่ยังไงครับแล้วเครื่องบินมันอยู่ใกล้วิมานเทวดาหรือเปล่าครับหลวงตาครับ
มันอยู่ด้วยกันนี่แหละทุก
ครับ
มันอยู่ในโลกนะมันเพียงจะ สูงขึ้นไปหน่อย ประมาณเครื่องบินนั่นแหละ
อืม
มันเป็นนามธรรม
ไม่ชนวิมาน
เป็นผีเป็นวิญญาณฮะ
ครับ
วิญญาณพวกนี้มันเป็นความรู้สึก ออกจากธาตุของมนุษย์
ครับ
เวลานั่งเครื่องบินเราก็แผ่ไปพบทั้งสาม
เพราะเครื่องบินมันอยู่สูงเวลาเราแผ่ไปข้างล่างเนี่ยมันถึงแล้วครับอย่างเช่นแบบ
ถึงฮะ
วิญญาณที่อยู่ตามถนนอะไรเงี้ยมันจะเห็น
ได้ฮะไปได้หมดฮะ
อ๋อ
ขึ้นเครื่องบินก็ต้องครอบวิมานให้กับนักบินให้กับลูกเรือให้กับคนโดยสาร
ครับ
ครอบวิมานให้ทั้งเครื่องบินนะ
โอ้ แล้วอย่าง
มันก็ถูกนะบอกพี่คุดบอกนิ่มๆนะพี่คุด
ลงนิ่ม
ลงสนามให้นิ่มๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงปู่สะเทือน
อ๋อ
ไม่ใช่เราสะเทือนนะหลวงปู่นะว่า
ครับ
หลวงปู่มากับเราไงหลวงพ่อมากับเราไง
อ๋อ
ว่าเนี่ย คือมันเป็นลูกเล่น
ลูกเล่น
ลูกเล่นให้เรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อยู่ ให้อยู่กับพระ
ให้เรานึกถึง
อยู่กับหลวงปู่
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา จะเป็นเทวดาจะเป็นพรหมจะเป็น อะไรก็เหอะ <laughs> นึกถึงท่านท่านก็มานะ
ครับ กรรมพระ ของหลวงตาเนี่ยครับก็บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งพระกระตุกแรงมากบางครั้งเหมือนไฟฟ้าช็อตเลยนะครับ
องค์ไหนเดี๋ยวมาเปลี่ยนในคอไหม แสดงว่าดิ้นได้
โอ้ แล้วมันเหมือนเราโดนช็อตโดนดูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีพลังงาน ไม่ใช่บารมีหลวงตาหรอก
ครับ
หลวงพ่อดู จักรพรรดิ ถ้าตู้ทำก็มีบารมีสู้ไปด้วย
อ๋อ
ถ้าใครสร้างก็มีบารมีตัวเองรวมเข้าไปด้วย
ครับ
คือแมะเข้าไปด้วยนั่นนะ มีเราก็มีพระไง
เราเป็นผู้
มีเราก็มีพระ
เราเป็นเหตุ
อย่างเราสร้างกันทุกวันเนี้ย
ครับ
อธิษฐานนะทุกคนมีส่วนนะ พอรูปเกิดนามธรรมก็เกิดแล้วเนี่ย เข้าไปในรูปแล้วเนี่ยได้บุญตลอดเวลานะเนี่ย สร้างเนี่ย ตลอดเวลาที่อารมณ์ดี
ต้องอารมณ์ดีด้วยวงเล็บ
อารมณ์ไม่ดี
ครับ
บุญไม่มา
ก็เลยไม่กล้าไป
มันคนละขึ้น
กำองค์อื่นเลยใช้องค์เดียวนะ
โอ้ดีมาก
กลัวกำองค์อื่นแล้วมันจะไม่ดิ้นนะครับ
เหมือนกันละสู้
อ๋อ
ไม่ต่างกันหรอก
ครับ
ตรงที่ท่านดิ้นเนี่ยจิตมันอยู่เข้าไปถึงคลื่นพอดี
เข้าช่องที่รับได้พอดี
จำคลื่นนั้นได้ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าจำได้เนี่ยในอนาคต กรรมองค์ไหนมันก็เหมือนกัน
ครับ
จำความรู้สึกที่เหมือนกับคนนิมิตอะ นิมิตบ่อยๆจำคลื่นนิมิตนั้นได้ ให้จำ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง
ตอนนี้ตกงานไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตอยากขอพรจากหลวงตาหน่อย
โอ้มันไม่เป็นไรหรอก โอ้ตกงานก็มาบวชระยะหนึ่ง
ครับ
มาสวดมนต์ไว้ก่อน นะ เวลามีงานค่อยออกไป
ครับ
มาอธิษฐานกับหลวงปู่อธิษฐานจักรพรรดิเนี่ย อธิษฐานกับเทวดา
แล้วท่าน
หรือไม่ก็ขอโชคท่าน
ครับ
ขอได้สักก้อนใหญ่ๆหน่อยหนูจะบวชเพราะงั้น
แล้วถ้าอยากทำงานให้หลวงปู่นะครับหลวงตา
ทำงานให้หลวงปู่คือสวดมนต์นะ อธิษฐานให้ท่านช่วยเนี่ย เรื่องเดียวที่ท่านต้องการคือให้สวดมนต์ จะอธิษฐานอะไรก็ตามเถอะ อธิษฐานเป็นใหญ่อธิษฐานตำแหน่งอธิษฐานค้าขายนู่นนี่นั่นธุรกิจเนี่ย สวดมนต์อย่างเดียว ท่านต้องการให้เราสวดมนต์เพราะเหตุไรเวลาสวดบ่อยๆสวดนานๆมันจะชิน มันจะเป็นประโยชน์ปัจจุบันไปอนาคตหลายภพชาตินู่น ท่าน support ให้อยู่แล้ว เองจะเอาอะไร
ดูแลเต็มที่
ขออย่างเดียวเองจะทำความดีก็แล้วกัน
ครับ
ขอให้เองสวดมนต์ก็แล้วกัน ตามที่หลวงตา อยู่กับท่านมานะ
ครับ
หลวงตาไม่ห่างจากท่านไม่ห่างจากการสวดมนต์ชีวิตถึงเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
อยากให้มีชีวิตที่ดีไม่ยากหรอก อยู่กับพุทธมนต์นี่นะ ยังไงก็รวย
หลวงตาเคยบอกว่าหลวงปู่จะช่วยคนที่มีประโยชน์นะฮะ
ถูก
แล้วทีนี้หนูจะรู้ได้ไงว่าหนูเนี่ยเริ่มมีประโยชน์แล้วนะ
มีสิสวดไปเรื่อยๆอธิษฐานไปเรื่อยๆนึกอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะ
ครับ อ่า
มันก็เริ่มมีประโยชน์แล้วไง
ครับ
อาหารตามสั่งมาเรื่อยๆไง
อืม
หนูไม่ได้กินไม่ได้นะหลวงปู่ไม่มีแรงว่างั้น
<laughs>
ไม่ งวดนี้ไม่ถูกนะหลวงปู่
โอ้
งวดหน้าต้องเอาตรงๆหน่อย
ไม่มีกำลังใจสวดมนต์เลยอ่ะ
หนูจะได้มีชีวิต ความเป็นอยู่ พอดีพอดีไง
อ่า
จะได้มีเวลามาสวดมนต์
ครับ
ไม่ต้องเครียดกับเรื่องพวกนี้ไง
อ้าว ครับ แล้วอย่างเวลา
ไม่ใช่เราขอสตังค์หลวงปู่หลวงปู่โทรศัพท์หมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่ให้หรอก
ต้องรู้จักฉลาดในการขอนะ
จะไปขอให้มัน วัตถุนะ มันไม่ได้นะบอกก่อน
ครับ แล้วอย่างเวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาช่วงรอบดึกเขาบอกว่าขณะสวดเนี่ยมันรู้สึกหนาวเข้ากระดูกเลยเนี่ย มันหนาวแบบหนาว
ดีฮะ แสดง บทสวดไปปรับธาตุนะ
อ่า
บางคนร้อนนะตัว
ครับ
สวดมนต์นะร้อน ก็เลิกสวดโอ้น่าเสียดายนะ ถ้าเขาสวดจนหายปกตินะคือหายนะ หายไปเลยนะชาตินี้ไม่มีอีกแล้ว
หายไปจากโลกนี้
เอาปรับแล้วไงไม่มีอีกแล้วไง
ครับ
<laughs> สวดมนต์ไม่มีอะไรเลยพุทธมนต์ เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งนั้นในบทสวด แล้วร้อนเนี่ย มันเกี่ยวกับบทสวดไหมล่ะ ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับตัวเราชัดๆ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับหลวงตาเวลาที่เราคุยกับหลวงปู่แล้วสิ่งที่หลวงปู่ตอบมาคือหลวงปู่จริงๆหรือเปล่าหรือเราตอบเอง
โอ้มันไม่ยากหรอกตุ๊
ครับ
โทรจิตหลวงตาก็โทรเรื่อย หลวงปู่พรุ่งนี้ยอดเท่าไหร่ ยอดสตังค์ที่ได้เท่าไหร่ พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้เลยไง ตามนั้น ถ้าถูกอ่ะ มันก็ถูกอ่ะใช่ไหม <laughs> มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเราถามเองตอบเองอะ เรามองภาพท่านแล้วหลวงปู่ ผัวหนูไปไหน มีความรู้สึก เดี๋ยวมันก็มา มันมามันก็เซเซหน่อยนะเพราะมันเมาอะไรพวกนี้ มันก็ตามดูดิมันเซอย่างที่ท่านบอกหรือว่า ใช่ อุปทานไหม ให้ถามในอนาคต ไม่ให้ถามอดีต ให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้ อย่าไปถามในสิ่งที่รู้มันจะไม่มีคำตอบ สิ่งที่ไม่รู้ก็คืออนาคต5 นาที10 นาทีพรุ่งนี้อันนี้คืออนาคต ถ้าใครฝึกได้ คนนั้นจะ หน้าตาผ่องใสนะ จะอยู่กับหลวงปู่ตลอด นอนก็จะมองท่านแล้วก็จะยิ้มอยู่กับท่านนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก <laughs> เอาจริง ท่านเลี้ยงอย่างดีเลย เลี้ยงชีวิตอย่างดีเลยฮะ ปัญหาอย่างเดียวแหละ จะติดต่อท่านได้ยังไงปัญหาอย่างเนี้ย ใช่ไหม
ถ้าหากว่านับถือศาสนาคริสต์นะครับ สามารถสวดบทจักรพรรดิได้ไหม แล้วเวลาแผ่นะครับ มันต้องมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
สวดมนต์ก็แผ่ได้เนี่ย แผ่ไปดิ เนี่ยเวลาสวดพร้อมกันเยอะๆเนี่ย แผ่ไปตามเป้าหมายเนี่ย เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นใครก็ได้ที่เขาบอกให้ช่วยเหลืออย่างตู้เนี่ยบอก ช่วยผมด้วยนะตู้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จ่อเข้าไปดิ ดูผลงานดิ
อืม
แผ่แล้วก็ต้องดูผลงาน
ครับ
ตามผลงานไปถ้าเขาโทรมาบอกโอ้ขอบคุณนะตู้เนี่ยแสดงว่าได้ผลละ
อ่าเหมือนกับ
มันไม่ยากหรอกพิสูจน์ได้อยู่แล้ว
ครับ ก็คือทุกศาสนาสามารถฝึกสามารถสวดได้หมด
มันเหมือนกันคริสต์ก็ร้องเพลง
ครับ
อิสลามก็ร้องฮินลอยๆอยู่นะพุทธก็ร้องเนี่ยสวดมนต์เนี่ย
ครับ
ไม่มีศาสนาไม่ร้องหรอก
อืม
แต่คริสต์เขาร้องเพราะหน่อยมีเปียโนนะ
อ่า
อย่างคือทำจิตเป็นสมาธิ
ครับ
ฝึกจิตนะ อย่างอิสลามเขาก็สวดนะ สวดเพราะให้จิต มันอยู่ ไม่ไปทางโลก เราสวดมนต์เราก็ทำให้จิตมันอยู่ ไม่ให้ไปทางโลก
ครับ
ให้อยู่กับพุทธมนต์นะ มันต่างกันตรงไหนเอา
<laughs> เหมือนกัน
เหมือนกันนะ